ไปไหนลูกไปไหน
เห็นพลุเห็นพลุไหมตรงนี้เห็นพลุไหมเห็นไหม ดูเห็นพลุไหม พลุ
พุอยู่ตรงไหนคะแม่ โอ้อยู่ต้องไกลเลยค่ะแม่
เห็นไหมลูกเห็นพลุไหม
น้ำพุอยู่ต้องไกลหนูมองไม่เห็นหรอกค่ะหนูมองไม่เห็นค่ะแม่หนูมองไม่เห็น
เห็นพลุไหม ไม่เห็นเหรอคะ
มาลูกมาเดินมามาหาพ่อ
ไม่ เดี๋ยวหาหมอเสร็จก่อนไปพาไปดูพลุ
มาลูกมาทางนี้มา
พลุ
หนูพูดว่าอะไรนะคะลูก
พลุ พลุหมอเหรอ มาทางนี้ดีกว่าไปทางนี้ดีกว่า
มาทางนี้มาลูกมา
มาทางนี้ไหมอ่ะ โอ้ ระวังข้างหลังนะ โอ้ ไปนั่งนู้นไหมนั่งนี่ไหม ไปดูน้ำพุโอ้ย โอ้ลูกเห็นให้แม่อุ้มดูเหรอคะ ไหนนู่นพุนู่นพุนู่นพุ พุ อ้าวพุ
มาไหนลูกหนูอยู่ไหนคะ หนูอยู่โรงพยาบาลค่ะ
อืมพุ
หนูมาทำอะไรลูก
หาหมอค่ะ
หาหมอค่ะ รับวัคซีนรวม5โรคค่ะ วัคซีนรวม5โรคไหนพุอยู่ไหนลูกพุอยู่ไหนพุนู่นพุอยู่ตรงนู้นไกลๆนู่น แต่น้องมีนอยู่ตรงนี้กับแม่ค่ะ
เดี๋ยวค่อยไป
อะไรนะคะลูก
เดี๋ยวค่อยไป ไปนั่งรอก่อน
ไปไหนนะ ไปไหนคะบ๊ายบายก่อน
บายก่อนบายบายก่อน
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายอาบีบ๊ายบายจุ๊บด้วยจุ๊บ โอเคป่าป่าบ๊ายบาย
นี่ อาขาอาถ่ายรูป
อาหารหันหน้ามาโลกโอ้ยไม่ชัดเลยโลก
มาแบบนี้ หน้า
หนึ่งสอง สาม
ไปไหนคะ
เรากำลังไปที่รถค่ะ ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วค่ะ ไปที่รถไปช้อปปิ้งต่อค่ะ
ชอบไหมลูก
ไปค่ะ
รถกอล์ฟค่ะ นั่งรถกอล์ฟค่ะ
ซื้อนมด้วยค่ะ ซื้อนมด้วยค่ะ รถเลี้ยวเลี้ยว นั่งตรงๆ
นั่งตรงๆสิ
หลังค่อมมันพ่อเลย
มาขายืดมาขายืดมาตรงๆยืดมา
หยอดด้วยค่ะ
ทำไมสายมันห้อยมาอยู่ข้างหน้า
ไหน
มันจะอยู่ข้างหลัง
อ๋อ สายนี้เหรอ โอเค
เดี๋ยวเราหาขึ้นริมฟุตบาทเลย
พ่อ จุดเดิมไง น้องคนนี้ เนี่ย พ่อเนี่ย น้องข้างหน้าเราอะ ที่เขามาพร้อมเราอะ
อ๋อ
เออ
เสร็จทำกัน
เออ
ยืดอก
ต่อเดี๋ยว
ยืดอก
ลูกไหมลูก ลูกไหมคะ
ยืดอกลูก ง่วงหรือยัง ง่วงหรือยัง เออ มีการ
พ่อตรงนี้ พ่อ ไป พอละ บาย